Good morning, it's morning. Aufwachen.
เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยก็ตอนนี้ก็เป็นหมอกๆนิดนึง อากาศก็เย็นสบายดีค่ะ ก็วันนี้ทำงานนะคะ 9 โมงเช้าเนาะ ก็เลยไปส่งพี่นาตาลีที่โรงเรียน ไม่ต้องนั่งรถบัสไป บริการนางวันหนึ่ง ส่งพี่นาตาลีเรียบร้อยแล้วก็ขากลับก็มาเจอกับฝูงกวางนะคะ แต่เป็นกวางที่คนเขาเลี้ยงเอาไว้นะคะในสวน วันพฤหัสศุกร์นะคะ มีอบรมที่ทำงานก็เลยมาทำงานสายได้
Many hours later.
หลังจากพักเที่ยงนะคะ ก็จะมีการทำงานกลุ่มนะคะ ก็จะดูยุ่งวุ่นวายนิดนึง ลูกขนุน ขนุน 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 ขนุน
สวนก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นรอย วิ่งมั่งไม่วิ่งมั่งวันไหนฝนไม่ตกก็วิ่ง ส่วนกรงนะคะกรงคุณกระต่ายน้อย
หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปของอูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย